นะคะ ไปดูน้องๆเขาเล่นอะไรกันนะคะ อ่าเริ่มนะคะ ไม้หนึ่งน้องชื่ออะไรคะ
อันนี้ค่ะ
น้องฮันนี่ ไม้สองน้องชื่ออะไรคะ
นี่ค่ะ
เนวี่ไม้สามน้องชื่ออะไรคะ
การ์ตูนค่ะ
การ์ตูน ไม้สี่น้องชื่ออะไรคะ
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใส ถือป้าย น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟิร์สค่ะ
เฟิร์สค่ะ
เพอร์ซี่
ชื่ออะไรคะ
อันนี้
โอปอโอเคค่ะ พร้อมยังคะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเอว
เย้
พอแล้ว